สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวจะสารคดีขึ้นสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด้อเซียนเหียครับทิดหลอด <laughs> ทิดหลอด อันนี้บ่าวพงพี่น้องบ่าวพงกับอันจาวัดเพิ่นจะมาหาอยู่หากินก็เลยว่าเฮ้อเบ็ดกับแหเนี่ยมันมาเข้ากันบ่ได้เลยต้องตัวมาทางอื่นมาเบิ่งครับพี่น้องพาไปเบิ่งทีมงานแหอันนี้ทิดหลอดทิดหลอด
ตัวนี้มัน
ทิดหลอดอันนี้บ่าวพง
นอน
พุ่นจาวัดพุ่นอันนั้นเสียนอันพายของนกอันนั้นแรงเขานะ <laughs> มาพี่
ปลาเก็บบักไว้
นี่พี่น้อง
เจ้าร้อยบ่
บรรยากาศจะแยะครับฝนตกลินฝนตกลิน
ผมนอนอยู่บ้าน
โอ้หลุมป่าทั้งนั้นเลยนี่เห็นป่ะหลุมพวกหลุมปลานิลเห็นป่ะไอ้ที่เป็นหลุมเป็นหลุมนี่
ไปย่างไปคุมเนี่ยบ่นหลุมเนี่ย
เอ๊ะเป็นพุ่มมันหลุมอันระเบิด
หลุม
เข้าไปรอบนึง
หลุมพยาบาลเนี่ย
นึกว่าเขาเข้าไปก่อนหมู่ไหม
โอ้มีผู้ตะเสาก็อยู่ดิ
หญ้าก็สิเริ่มเกิดแล้วน้ำลงหลายตะกี้ก็เป็นทรายแล้วนี่ว่านะหลุมป่าอันนี้เป็นสาเด้ออย่าลืมนะนี่คือสาเด้อนี่ละยางอ้อมนี่เลยนี่สานี่ซุ้มกันซุ้มกัน
ได้อยู่แล้วบานเนี่ยพูด
นี่
มันรับตา
เอา
แม่นบ่
เป็นมือกล้องไง
โอ้เอ้ยเซียนใหญ่ <laughs> เบิ่งเอาเด้อบาดนี้
อาจจะว่า
หึ
ติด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 ตัวติด
<laughs>
ตัวเอาแหงเด้อติ
ใช่ละเปิดอยู่บ่นี่
เอาเร็วๆฮะ
ฮะ เปิดกล้องอยู่บ่นี่
เอาเปิดตัว
บ่
เป็นบ้าจี
จักแล้วโอ้มันนับอยู่เนาะเดินอยู่
มันเดินว่าสันตัวเลขเดินว่า
เอาหน่อย
เร็วๆเนี่ยบักห้านี่ก็ได้
ลงไปลึกๆนี่ไหม
เอามาทางพี่เด้อพี่ วางมาทางพี่
เอาเซียนใหญ่เอาแล้วเอา
เอาละมั้ง เอาพร้อมกันทีละถ้าท่านสิว่าซุ้มบ่ เอาเร็ว
เอา งานเอาเร็วยังไงผู้หนึ่งบ่ทันเอาอยู่ ไปคนละทีมคนละแดนแล้ว โอ้ย
เอาลงมาเมียเตรียมเพราะว่าลากอยู่นี่เมีย
ฮะเออ เอา ไม่ยังอักลากละบาดนี่ โอ้ยเบิ่งเนี่ยผู้บาดนี่เอา
พูดอะพูดอะ
เอ้ยขึ้นน่ะ
บาดเดียวเลยบ่
เสียนใหญ่เบิ่งได้บ่พุ่น
พูดอะพูดอะ
ไม่หยังน้อบาดนี่
เล็กตัวแล้วนะ พูดอะพูดอะพูดอะม้วนม้วน
ฮะ เอ้ยเอามาเอาขึ้นมา
แต่ตัวเนี้ยมัน เหี้ยตัวเนี้ย
หืม
ม้วนม้วนม้วน
หืม เออขึ้นมา ขึ้นมาโอ้ยเป็นนิดหน่อย เอ้ย
ม้วนม้วนม้วน เป็นไหน เป็นไหนโอ้โหเจ้า เอ
เอ
อ
เกียร์
อ
วานช่วยเบิ่งให้เตีย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ย
ปลาขาวบ่มีเลย
บ่มีเมียงข้างเนาะพุ่นน่ะเห็นบ่ พี่น้อง บาทเดียวปานใดครับพี่น้องบาทเดียวบาทเดียวไอ้ทิดหลอดเห็นไหนมินิมาร์ทด้วย อีหยังวะมันไก่จกตาโอ้ย
มาดแล้ว
ให้มันมีรูปมีทรงหน่อยนะ
โอ้เอาแล้ว เสียนใหญ่ลงแล้ว <coughs> โอ้ได้พอโตบ่เนาะบาทนี่
น่าเกลียดเลยว่ะ
<laughs>
คำบอกคำจ่าไหม หรือว่าบน ความอ่อนโยนเลย
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้มีแต่เซียน ทางหุ่นก็เซียน
ยางลงมาไหมยางลงมาไหม
ฮะ โอ้เอาแล้วคุณโอ้ทาไหม เอ้ย <laughs> สองตัวเนาะ
มามึงมามุดบัด
<laughs> แม่นหยังล่ะวะนี่
มึงมามุดบัดดิ
โอ้
ยังเลิก เลิกน้ำเลิกมันวะเอาไปเปลี่ยนมือพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เอาผู้ มักมุดบ่เอาลงไปมุดเด้มุดเด้เห็นบ่ไผ่นั่นไผ่แหนั่นเจ้าห้าวเด้อ ใส่น้อบานนี่ไอ้ทิดหลอด เฮ้ย คือบ่เห็นไผ่ว่าไอ้ทิดหลอด โอ้เด้อเห็นแต่ปอด <laughs> อย่าห้าวเอา อย่าห้าว
มุดจังดี
งุ้มเมีย คือบ่เรียบตีน วานไซบอนนี่น่ะ ไอ้ทิดหลอด ถามหาน้ำเลิกบ่เจ้าบัดนี้เจ้าถามหาน้ำเลิกก็จัดให้ตัว โอ้ยคือบ่ขึ้นจักเทียเนาะบัดเนาะ ไอ้ทิดหลอด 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 อู้เป็นได ศูนย์บ่ศูนย์บ่ นี่ศูนย์ป่าศูนย์ป่าว่าซั่น ศูนย์ป่าศูนย์ป่า เฮ้ยนี่พง ไอ้ที่หลอดศูนย์ป่าพี่น้องเอ้ย พูดอ่ะเห็นแต่ไผ่จวดจวดเฮ้ยพูดขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดตักไฟฝนไฟคนเฮ้ย มีบ่
มิสลีอยู่
ว่าไป ไอ้ที่หลอดโอ้ เสียนแหพี่น้องเอ้ยเสียนแหครับ มีบ่ เอาดึงจอมขึ้นมา
มีแต่บักหอย
ฮะ
มีแต่บักหอยเน่า
ว่าไป
ดึงเลิกซื้อนี่
ฮะ
เลิกซื้อ
ว่า
เลิกบ่มีหยังเลย
เอาขึ้นมาเบิ่งดู จอมอยู่ไสละแหน่ะ มองเกิดก่อนไหม เห็นบ่ ได้มองอันนี้เด้มองเกิดก่อน เอาขึ้นมา
โอ้มีหยังเลย
ว่าไปมันบ่อนนี่แหละเฮาจังมาหว่านใส่น่ะ
ไฟหยังไฟตาม
มันบ่ตึกซะบ่ซะ ฮะ บ่ตึกบ่ตักเลยนะ ว่าไปแล้วเว้ย หั่นน่ะ
โกมตอพง
ฮะ
บ่โกมตอดำนะไหม ฮะ อยู่ฟังพ้น
เฮียเอ็นต้องไปกล่อม ยกกันนะเป็นไดคือยอกคักยอกแน่แท้บ่ตึกบ่ตักเลยบ่ โอ้ย
นี่
อุ้ยอุ้ยตาย เอาอีกจักบาทดู
ลาวันยังมุ่นคักปานยัง
เออวานว่ามันจอมสิสีก
ฮะ
มันสิเป็นอันนี้เริ่มลงไปนี่เด้อย่างตรงไปจังซี่เด้อนี่ ย่างตรงไปจังซี่มันสิเป็นฟังจังซี่
ฟังทางไหน
นี่มองเลิกนี่มองตื้น ไม่อยากให้วานใส่บ่อนเนี่ยนะว่าม่วน เห็นบ่อนอยู่วะ
วันนี้เสีย
นี่นะต้นนานี่ เนี่ยนะวะจากวานใส่บ่อนขนาดเลยโอ้ย กล้องถือฝนพี่น้องเอ้ย ไล่มาอายเลย
วันนี้เสีย
เดี๋ยว ตัววานบ่ถึงดอก เดี๋ยว
ลุมยิง
แหเป็นปลาพี่น้องแหเป็นปลาแล้ว
ปลามันคือตัวน้อย
แหเป็นปลาแล้ว ซูนอยู่ว่าซั่น จังดอกนี่ ไอ้ที่หลอดวัด หมุดไล่หลุมครับหลุมปลานิล เพิ่นอยากได้ของใหญ่ เพิ่นว่าวานหม่องตื้นหลายว่าซั่น ซูนบ่ <laughs> เออโอ้ ไผบึ้มๆว่ะไผคนนี่มันไผป่า ซูนบ่
สูนอยู่ตัวน้อย
พุ ดอยู่ทางหน้าคือจังไผจวดๆขึ้นพุ่น
จัก
แหฮอดไสเด้อนี่
ฮอดทีละ
เออ อือ
เฮ้
เป็นได
ตมเต็มอยู่
ฮะ
เต็มอยู่ตัวน้อย
มันหมดตมบ่ บ่
เพิ่งมีแต่เพิ่งใหญ่ๆแต่มันคือตัวน้อย
เออ เฮ้ย มันต้องอยู่กับลูกมันแม่เว้ย มันต้องอยู่กับลูกมันไหมพุ่นบ่อนอยู่พุ่นเห็นบ่พุ่นบ่อนขึ้นพุ่นล่ะ
มาพี่
พุ่น ออกเราไปพุ่นพุ่นขึ้นพุ่นเราพุ่นนั่น
มันเป็นเพิงเป็นนี่
บุ้ยขึ้นนั่นเมื่อกี้นี่อุ้ยหยังวะ
เอ้ ยอยู่แถวนี้นั่น
อุ้ย
ปลาใหญ่มีอยู่
เอายางมาอัน ขี่วานมาม่วน
ปลาใหญ่มีอยู่มาหาจักมัน
เออ
อยู่หม้องไหนเท่านั้น
เอายางมาขี่วานนี่มันเป็นหลุมอยู่นี่ยังว่ามันเป็นสายังว่าเนี่ย
นี่ปลา
ห้าวขึ้นมา
ฮะ
ห้าวขึ้นมาห้าวขึ้นมา
เดี๋ยวงมก่อนนี่
เฮ้
มันมีมันฮะ ตัวน้อยมันสิเอาไปไหนล่ะ
เออตัวน้อยบ่เอาก็ยังมาเดี๋ยว
ฮะ
ดึงขึ้นมาตะก่อน บ่ไอ้มันได้ว่าพ่อ ส่วนโยนว่าน่ะ เดี๋ยวยางมาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องมันเป็นสา เดี๋ยวต้องวานลงนี่อีกจักดอกหนึ่งนี่ งามๆเลยหมุนนี่ สวยแจ๋ว เดี๋ยวต้องให้ทิดหลอดเพิ่น ห้าวแหซะก่อน ห้าว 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 ดึง ห้าว ดึงจอมมา ไม่ ประมงเขามา มันก็เลยปล่อย ดึงจอมมาบ่ ดึงจอมแหม ดึงจอม มุดจับจอมมันน่ะนะ
เดี๋ยว กำลัง ประมงมาแต่ไส
อ๋อ มื้อวานนี้เขามาสองมื้อ
มื้อนี้เขาบ่มา
มา เฮานี่เด้ ประมง
โอ้ย ไปหามงจุดๆ เลย
เฮานี่ประมง มันประมง ประมุง
โอ้ เป็นเพิง เป็นเพิงอยู่พุ้น
เออ
ตาดอยู่
ต้องขี่ยางว่ะ ขี่ยางหว่าน
เพิงมันหลายทีเด้ เป็นหลุมหลุมใหญ่เลย
สาคักๆ แน่ๆ นี่สาตัวนี้ เขาเอาขี้กระเดียนมาตกอยู่นี่เว้ย ได้เป็นสอบ
นี่มันน้อยเสียดาย
ซูนบ่น่ะ ปักบ่
มันก็มีอยู่
เอ้า เสียงของก็ไปพุ่น บักเสียงของนะ ใส่หรอ โอ้ย เอายัดใส่กางเกงในก็ได้ดอก อันน่า ไอ้ทิดหลอด เซียนแห จุ่ม จุ่มลง จุ่มลง จุ่มลง
อิหยัง